This is my right, a right given by God.
สวัสดีครับผม ป๊อปวิทิวัฒน์โรจนตรีภูลนะครับก็เป็นนักเรียนนะครับ Freedom Investor รุ่นที่2นะครับก่อนเรียนเนี่ยก็ลงทุนหุ้นอยู่แล้วแหละลงทุนมาประมาณ2ปีแต่ว่ากว่าที่จะทำผลตอบแทนได้ประมาณ 20% ต่อปีเนี่ยมันก็ยากเหลือเกินครับแต่พอได้มาเรียนหุ้นในคอร์สนี้แล้วนะครับรู้สึกว่า ได้เรียนเทคนิคการหาหุ้น ดีๆจากคอร์สนี้ทำให้พอร์ตตอนนี้ของผมเนี่ยเติบโตถึง 50% ภายในเวลาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นเองซึ่งถือว่า ดีมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่า หุ้นเนี่ยมันสามารถทำกำไรให้กับเราได้ง่ายมากๆก็ สำหรับคนที่สนใจนะครับก็อยากให้ลองเข้ามาเรียนคอร์สนี้กันนะครับ
นิ้งศิวรีปิยะศิรินนท์นะคะ เป็นนักเรียน Freedom Investor รุ่นที่ 2 นะคะ ก่อนที่จะเข้าเรียนเนี่ยก็ได้มีการลงทุนในหุ้นบ้างตาม แบบว่าความรู้เล็กๆน้อยๆที่มีนะคะ ก็ได้กำไรจากหุ้นบ้างเหมือนกัน ก็คือเหมือนปี 2 ปีนี้ก็ได้ประมาณ 20% หรือ 30% หลังจากเข้าสัมมนาแล้วนะคะ เราได้มีการทำงานเป็นทีมทำให้การหาหุ้น Super Stock เนี่ยทำได้ง่ายขึ้น ที่เราเจอในระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยเราเจอหุ้นที่เป็น Super Stock เนี่ยประมาณ 4-5 ตัว ภายในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ทำกำไรได้ถึง 40% ถึง 100-200% เลย ก็ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ก็อยากจะเชิญให้เข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในชุมนุมของเราอะค่ะ แล้วถ้ายังไงก็เจอกันนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อเอกนะครับผมก่อนหน้าที่จะมาเรียนคอร์สนี้ก็ไม่รู้จักเรื่องหุ้นเลย คิดเลขหาเลขเปอร์เซ็นต์ไม่รู้เรื่อง คิดแทบจะไม่เป็นนะฮะแต่พอหลังจากมาลงคอร์สนี้แล้วนะครับ ก็ได้เรียนรู้เทคนิคการหาหุ้น super stock ซึ่งผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะอยู่ในตลาดหุ้นนะฮะเราถ้าอยู่แบบเบอร์เบอร์งงๆเนี่ยกำไรมันก็ไม่ได้แถมขาดทุนอีกแล้วก็หลอกตัวเองไปว่าแบบเฮ้ยมันต้องรอดต้องรวยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเทคนิค super stock เนี่ยสำคัญมากนะครับถ้าใครยังไม่รู้เทคนิคนี้ก็ คอร์สนี้ครับเป็นคำตอบให้ได้ ผมมองว่าเทคนิค super stock เนี่ยไม่ได้หากันได้ง่าย มันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความมุ่งมั่นมากนะครับถ้าวันนี้เรามีโค้ชที่ดีเรามีทีมที่ดีเนี่ยการหา super stock เนี่ยไม่ยากนะครับ จะเริ่มแล้วเริ่มวันนี้เลยครับ อย่ารอช้าครับผม
สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ FI รุ่นที่ 2 นะคะ คือว่าก่อนที่แป้งจะมาเรียนคอร์ส Freedom Investor กับครูปุ๊กเนี่ย คือแป้งเล่นหุ้นไม่เป็นเลย ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลยว่าการเล่นหุ้นทำยังไง ซื้อหุ้นเนี่ยซื้อตามโบรกเกอร์บอกทางนั้น แต่พอคือมีเพื่อนสนิทแป้งแนะนำมา เขาอยู่ FI รุ่นที่ 1 แป้งก็เลยได้มีโอกาสมาเรียน แล้วพอเรียนเนี่ย คือตอนแรกทุกคนบอกว่า แล้วแป้งจะรู้ว่า super stock เป็นยังไง แป้งก็ยังคิดไม่ออกว่า แล้ว super stock จะเป็นยังไงล่ะ แต่พอได้มาเรียนแล้ว มารู้วิธีการหา super stock แล้ว สิ่งที่แป้งได้ คือแป้งได้มากกว่า super stock แป้งเจอหุ้นเด้ง1เท่า2เท่า คือตอนนี้แป้งเริ่มเล่นหุ้นมาประมาณ 8 เดือน แต่แป้งเจอแล้วค่ะ แป้งเจอหุ้นเด้งหรือ super stock ที่เขาเรียกกัน มันไม่ใช่เด้งเดียวนะคะ แป้งเจอถึง2เด้ง เพราะฉะนั้นแป้งถึงอยากแนะนำให้ทุกๆท่านที่สนใจและอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นหุ้น อย่าเสียดายเงินเลยค่ะ เงินจำนวนเท่านี้มันเทียบไม่ได้เลยกับผลกำไรที่คุณจะได้ในอนาคต ถ้าแป้งทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ
ครับ ผมตี้นะครับเรียน Freedom Investor รุ่นแรกนะครับ ก็ก่อนที่จะลงทุนเนี่ย เพื่อนๆก็เคยถามบอกเอ้ยแน่ใจเหรอเล่นหุ้นเหรอ เจ๊งมาเยอะนะ เหมือนการพนันนะ สุดท้ายแล้วผมเลยให้คำตอบตัวเองว่า ถ้าคุณจะทำอะไรแล้วไม่มีความรู้ คุณก็เหมือนกับการโยนเงินไปให้คนอื่น แล้วคุณก็ต้องรอมันว่ามันจะสำเร็จไหม แต่ผมกลับมองว่าถ้าผมมีความรู้ ผมสามารถเอาความรู้นี้มาทำให้มันปลอดภัยกับเงินของผม ผมสามารถทำให้เกิดการเติบโต แล้วผมมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้จากการเรียนคอร์สนี้ทำให้ผมมีความรู้มากขึ้น แล้วนอกจากนั้นการที่เรียนไปแล้วมันไม่รู้สึกว่าการเล่นหุ้นมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ได้เล่นด้วยความรู้สึก แต่เราเล่นด้วยความรู้ นั่นคือเทคนิคอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะได้จากการเรียนคอร์สนี้ แล้วคุณอาจจะได้ super stock เพราะว่าเมื่อคุณมีความรู้ คุณไม่ใช่เดาในการเล่นหุ้นครับ ถ้าคุณสนใจคุณก็ลองมาเรียนกับพวกเราดูสิครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบนะคะสำหรับประสบการณ์ในการลงทุนในตลาดหุ้นนี้ก็มีมาไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามีความฝันว่าอยากจะเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้น เมื่อก่อนก็ลงทุนแบบเมาบอกตรงๆก็คือเมาก็คือซื้อโดยไม่รู้อะไรเลย ซื้อโดยไม่รู้อะไรดูข่าวก็ซื้อขึ้นมา 3% ขาย ก็ทำอย่างนี้ สุดท้ายแล้วก็บอกตัวเองว่าถ้าจะลงทุนในตลาดหุ้นแล้วให้ได้ผลลัพธ์ถึงขั้นที่เราจะมีอิสรภาพทางการเงิน เราต้องหาความรู้ให้กับตัวเราเอง ก็ทำการเรียนทุกคอร์สในประเทศไทยนี่เรียนมาเยอะมาก ทั้งเทคนิคทั้งเข้าสัมมนาทุกอย่าง แต่พอมาเข้าคอร์สนี้ปุ๊บ มันเหมือนพลิกชีวิตไปเลย ก็เหมือนเราหาเจอสิ่งที่มาเติมเต็มในความสิ่งที่เราอยากได้ทำให้เราเลิกเป็นเมาแล้วก็พูดบอกตัวเองได้เลยว่าเป็นนักลงทุนแล้ว แล้วก็ลงทุนในตลาดหุ้น ก็ที่มาเรียนก็สิ่งที่ได้ก็คือเรารู้เลยว่าเราทำได้ แล้วก็ ผลลัพธ์ ในสิ่งที่ลงทุนไป คิดว่าน่าจะทำให้ ฝันนั้นเป็นจริงก็คืออิสรภาพทางการเงิน เพราะเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งคอร์สนี้ก็ตอบโจทย์ได้เยอะมาก แล้วก็ สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือได้เพื่อนแล้วก็ได้ทีมที่คุยกันในภาษาเดียวกัน และ เราก็ บอกกันไว้ในทีมเลยว่าเราจะสำเร็จไปด้วยกัน สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่คอร์สนี้ให้ค่ะ
ค่ะโบนะคะ ก็ก่อนหน้าที่จะมาเรียนคอร์ส Freedom Investor ค่ะ ก็ไม่มั่นใจในการลงทุนในหุ้นเลย คือประสบการณ์ทางบ้านก็จะเหมือนประมาณว่า มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับหุ้น เจ๊งหุ้น ทุกคนก็จะบอกว่าไม่ควรลงทุนในหุ้น หุ้นมีความเสี่ยง แต่หลังจากที่เราตัดสินใจเข้ามาเรียนของตัวคอร์ส Freedom Investor แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเทคนิคต่างๆ ที่สามารถทำให้เราพัฒนาได้ขึ้น ทำให้เรารู้ว่าทำไมแต่ก่อนนั้นครอบครัวเราถึงเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยดีขึ้นมา เราเข้าใจว่าทำไมถึงเกิดแบบนั้น หลังจากที่เราได้เข้ามาเรียนนะคะ Freedom Investor แล้วก็มีความรู้มากขึ้น มีเทคนิคต่างๆ มากขึ้น ทำให้เรามีทีม แล้วก็มีเพื่อนๆในการปรึกษาหารือ แล้วก็สามารถทำให้เราหา Super Stock ได้ง่ายขึ้น ดังนั้นเข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมเอนะครับ ประสบการณ์การเล่นหุ้นก่อนที่จะมาเรียนคอร์ส Freedom Investor ของผม ผมเคยซื้อหุ้นอยู่3ตัว ติดดอยอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งอยากจะแชร์สิ่งที่จะได้พบตอนที่มาเรียนคอร์สหุ้นนี้ละกันนะครับ3อย่างครับ เรื่องแรกจะได้เจอคนสอน ที่รู้จริงเก่งจริง สอนจากประสบการณ์ตรงไม่ได้การตำรามาสอน อันที่2เขามีกำลังใจแล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะถ่ายทอดแล้วก็ผลักดันคุณ นะครับ อันที่3จะเจอเพื่อนๆที่มีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็มีพลังงานที่จะพร้อมเดินไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ ผลลัพธ์ละกันจากที่ผมเพิ่งจบคอร์ส Freedom Investor รุ่นที่2 ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ได้ 30% ใน 4 เดือน นะครับ
สวัสดีครับผมเอะนะครับ ก็ ก่อนหน้าที่จะมาเรียนคอร์ส Freedom Investor เนี่ยผม ไม่รู้จักเลยว่าหุ้นเล่นยังไง หรือว่าเคยได้ยินเนี่ยแต่รู้อย่างเดียวว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบไกลตัวมากๆนะครับ คือคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยคนเล่นหุ้นเนี่ยคือต้องเป็นคนมีเงินอ่ะ คนรวยเล่นหุ้นตามภาษาชาวบ้านอ่ะคนรวยเล่นหุ้น คนจนเล่นหวย ผมคิดผมรู้แบบนั้นมาตลอดจนผมได้มาเรียนเนี่ยคอร์ส Freedom Investor ได้เข้ามาเรียนรู้เทคนิคการทำกำไร 60% ขึ้นไปจากคอร์สนี้นะครับ ก็หลังจากที่เข้าเรียนคอร์ส Freedom Investor เนี่ยนะครับ ผมก็ รู้สึกว่าประทับใจตัวเองครับที่ได้มาในคอร์สนี้ประทับใจเพื่อนๆทุกคนประทับใจผู้สอนได้เรียนรู้เทคนิคการทำกำไรจากหุ้นมากกว่า 60% ขึ้นไป นะครับแล้วก็ หุ้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความเสี่ยงแต่ว่าหลังจากที่ได้เรียนมาแล้วเหมือนเรา มีโล่มีเกราะป้องกันตัวเองครับความเสี่ยงเนี่ยเราสามารถควบคุมมันได้แล้วก็ ทำให้มันเป็นศูนย์เลยก็ยังได้ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับให้มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน เรียนนะครับจะได้เป็นภาระของลูกหลาน
Talking about freedom. I'm talking about freedom. I will.